สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมจะแนะนำแอป AI ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า DeepSeek ตัวนี้นะครับเป็นของจีน มีประสิทธิภาพที่น่าสนใจมากนะครับ DeepSeek DeepSeek ความหมายจริงๆ ถ้าเราดูเนี่ย Deep แปลว่าลึก Seek คือค้นหานะครับความหมายในบริบทของแอปตัวนี้ก็คือ การใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อค้นหาข้อมูลหรือทำการวิเคราะห์ข้อมูลในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ หน้าตาของ DeepSeek คือประมาณนี้นะครับ ดาวน์โหลดมาจาก Play Store เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ พอเข้าไปหน้าแรกนะครับ หน้าแรกเลยนะครับด้านบนนะครับ ด้านบนซ้ายมือมี 2 ขีดนะครับ พอเราแตะเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหัวข้อต่างๆที่เรานะครับได้ทำการค้นหาหรือสอบถามนะครับ เสร็จปุ๊บ ในส่วนของถัดมานะครับ ตัวนี้ก็คือข้อความนะครับที่เราจะคุยกับ DeepSeek นะครับ แต่ส่วนที่น่าสนใจคือถัดลงมานะครับ การคิดลึกนะครับ ตามลูกศรเลย การคิดลึกคืออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับพอเราแตะปุ๊บนะครับ ก็จะมีปุ่มขึ้นมานะครับ ใช้ในการค้นหานะครับที่ลึกซึ้งมากกว่าเดิมนะครับ โดยบริบทแล้วเนี่ยช่วยให้สามารถวิเคราะห์ปัญหานะครับ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจอย่างมีข้อมูล วางแผนกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เช่นนะครับ การคิดลึกเนี่ย เช่น การวิเคราะห์ปัญหาเชิงลึกนะครับ การวิเคราะห์ปัญหาเชิงลึก เช่น ปัจจัยอะไร บ้างที่ส่งผลให้ยอดขายของผลิตภัณฑ์ลดลงในไตรมาสที่ผ่านมานะครับเราสามารถใส่ข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์นะครับ ปัญหาเชิงลึกนะครับ ข้อที่ 2 ที่จะช่วยก็คือ การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เช่น มีวิธีไหนบ้างที่เราสามารถทำ AI มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของทีมนะครับ หรือของ ฝ่ายขายประมาณนี้ ข้อที่3นะครับการตัดสินใจอย่างมีข้อมูลเช่น ถ้าต้องการลงทุนในตลาดใหม่ควรพิจารณาปัจจัยอะไรบ้างนะครับ การเรียนรู้การพัฒนาตัวตนเองนะครับ การวางแผนกลยุทธ์เช่น กลยุทธ์การตลาดแบบไหนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับ การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในตลาด เอเชียนะครับนี่คือ ประโยชน์ ของการคิดลึกนะครับ ถัดมาคือหัวข้อค้นหานะครับหัวข้อค้นหานี้ มีประโยชน์อะไร ช่วยค้นหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 จัดระเบียบข้อมูล ข้อที่ 3 เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน ข้อที่ 4 ค้นหาแบบเจาะจง ข้อที่ 5 ปรับปรุงประสบการณ์ผู้ใช้ ข้อที่ 6 รับรองการค้นหาชั้นสูงนะครับ อย่างตัวอย่างเช่น ถ้าเราพิมพ์คำว่า ถ้า ต้องการ ลงทุน นะครับ ผลิตภัณฑ์ ใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ เอเชียนะครับลงเอเชีย ในเอเชียนะครับ ควรพิจารณาปัจจัยอะไรบ้าง ควรพิจารณา ปัจจัย อะไรบ้าง นะครับเราก็แตะ ปุ่มขวามือที่เป็นลูกศรนะครับปุ่มนี้ เราก็แตะปุ๊บ ก็ จะมีรายละเอียดขึ้นมาให้เรานะครับเยอะแยะมากมายนะครับว่าเราจะ ทำยังไง สำหรับ การลงทุนนะครับ ในตลาด เอเชียสำหรับ ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ก็จะมีการวิเคราะห์ขึ้นมานะครับ ภูมิศาสตร์และนโยบายการค้าภาวะเศรษฐกิจและนโยบายเทคโนโลยีและนวัตกรรม ความหลากหลายทางวัฒนธรรมการจัดการความเสี่ยงและกลยุทธ์การลงทุนนะครับ ก็เป็น วิธีการนะครับในการที่จะใช้ ปุ่ม คิดลึกและค้นหานะครับ แต่จริงๆแล้วตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวมีเวลาผมจะมาแนะนำ อีกทีหนึ่งนะครับ ถัดลงมาเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นถัดมาจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ตัวนี้คือตัวค้นหานะครับ เราต้อง ยกเลิกหัวข้อค้นหานี้ก่อนนะครับหัวข้อนี้นะครับเสร็จแล้วถึงมาแตะเครื่องหมายบวกนะครับ พอแตะปุ๊บก็จะมี ตัวนี้ภาพก็หมายถึงว่าเราถ่ายรูปนะครับเราถ่ายรูป แล้วก็ เอาไปวิเคราะห์นะครับถัดมานี่ก็จะเป็นภาพ แล้วก็เอาไปวิเคราะห์ อันที่3นี่จะเป็นเอกสารถ้าเรามีไฟล์เอกสารที่ต้องการวิเคราะห์เนี่ยเราก็แนบไปผมจะยกตัวอย่างเอาภาพนะครับเอาง่ายนิดหนึ่ง ตัวภาพเนี่ยสมมุติ ผมเลือกภาพตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับผมเพิ่มไป เสร็จปุ๊บ เขาก็จะวิเคราะห์นะครับจะสังเกตมีหัวข้อวิเคราะห์ ผมก็เขียนว่า ผล การ วิเคราะห์นะครับ ภาพ ที่แนบ มานะครับ สรุปผลวิเคราะห์ผมใช้คำว่าสรุปผล การวิเคราะห์ สรุปผลการวิเคราะห์ภาพที่แนบมานะครับ ก็แตะ เครื่องหมายลูกศรนะครับ เขาก็จะวิเคราะห์มาให้เป็นทั้งภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทย คือที่ผมแนบภาพไปเนี่ยจะเป็น เพจฟอร์มการสร้างเว็บไซต์คาดนะครับ ซึ่งเขาจะสรุปออกมานะครับ วิธีการนี่ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ